สวัสดีครับพวกผมช่างแฮกแบบซี วันนี้พามาดู mio นะครับ ตัวนี้มีปัญหาเรื่องคาบู ก็เลยทำการ เปลี่ยนเป็นคาบูแดชนะครับ ก็จะมาบอกวิธีการไล่ นมหนู นะครับ ตัวนี้ พอดีชาร์จแบตอยู่ ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยดีนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้จูนดีนะครับ ในเรื่องของ ตัวเดินเบานะครับ เพราะว่า เบอร์นมหนูที่จะต้องใช้ได้ที่มันจะพอดีมันหมด นะเอาง่ายๆก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็น รถทำเครื่องมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในไซส์ เนี่ย รถลูก เดิมในไซส์นะครับ ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยยังไม่ได้เก็บงาน นะครับ อาการนะครับถ้า เดินไม่ใช่เดินเบาเขาเรียกอะไรเวลาเร่งแล้วมันบิดวอด นะครับก็คือเบอร์นมหนูมันใหญ่ไปนะครับ ตอนแรกผมถอดคาบูแดดตัวนี้มาจาก RC ผมนะครับ ก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไร มันไม่ติดก็นึกว่ามันจะพอดีเพราะว่านมหนูตัวนั้นมันเบอร์แค่ นมหนูเดินเบาอยู่ที่เบอร์38นมหนูอากาศ ไม่ใช่นมหนูอากาศ นมหนู เมนหลักหรือก็เรียกกันว่านมหนูน้ำมัน นะครับไอตัวเล็กเนี่ย ไอตัวนี้ ถ้าเดิมติดรถไม่ใช่เดิมติดรถเดิมติดคาบูมาเลยมันจะเป็นเบอร์112นะตัวนี้เป็นคาบูเทียมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์105มัน2ทีมันไหลลงครับ มันมองไม่ค่อยชัด เบอร์105หรือเบอร์110เนี่ยตัวนี้ มันมองไม่ค่อยเห็น มันตีตรงอะไรพวกนี้ ตรงร่องไขควงพอดีนะครับ บิดวอดนะครับ ขี่ไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็เลย ตัวนี้ผมใช้เบอร์100นะครับ นมหนูเดินเบาผมใช้เบอร์38แต่ว่า ต้องลดลง คันนี้นะรถผม ลองหาเบอร์35หรือ3เขาเรียกเบอร์35หรือ36เนี่ย นะครับ ลองใช้ดูนะครับ พอดีของผมมันหมดนะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับรถเดิม ที่ใช้คาบูแดด นะ ก็ตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ถ้ามันบิดแล้ว เขาเรียกไง เหมือนอาการน้ำมันไม่พอก็ลองไปใช้เบอร์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะอยู่ประมาณเบอร์105นะ เบอร์1ผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้ก็ ขับดีขี่สนุกนะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน นี้เป็นเบาไม่ได้เปิดโช้คนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขน้ำมันเบอร์นมหนูน้ำมันนมหมูอากาศคร่าวๆนะครับ ก็จะใช้ ไม่เพิ่ม1เบอร์ก็ลด1เบอร์ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ ถ้าใครอย่างตัว อันดับแรกก็คือตัวตั้งเดินเบาให้ได้ก่อนนะครับ เดินเบา สตาร์ทติดเดินเบาได้นะครับ ก็จะใส่ตัวเลขคร่าวๆไปประมาณนี้นะครับ สำหรับคาบูแดดนะ ในพิกัด ไม่เกิน ไซส์100ไซส์200ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้รถใช้งานนะครับ ถ้ารถซิ่งมันก็ต้องดูองค์ประกอบว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับ อย่างเช่น ถ้าสายซิ่งอาจจะลูกเดิมมีแคมตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องเพิ่ม เรื่องของน้ำมัน อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับ นมหนูน้ำมันนมหมูแล้วอากาศแล้วก็ลองไล่ดูก็จะเบอร์คร่าวๆก็จะอยู่ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ